ศิริวันนี้จะมาอธิบายคำพยากรณ์เสาพุทธะ ในเรื่องของฐานเบียด ฐานเบียดนี้หมายถึงการเสื่อมสภาพ ฐานเบียดนี้มีความหมายคล้ายกับพยายะ คือการเสื่อมสภาพคล้ายกับสังขารซึ่งมีการเกิดแก่เจ็บตาย ถ้าในช่วงใดชะตาตกเบียดแม้สุขภาพจะไม่เป็นไร แต่เหตุการณ์นั้นมันก็จะไม่ได้ผลเต็มที่ ถูกแบ่งส่วนออกไป เบียดในฐานะนี้ให้ถือว่าเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นความหมายแรก เหตุที่จะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นทางร่างกายเสมอไปอาจจะเป็นเรื่องของกิจการความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของมนุษยชาติเมื่อตก อยู่ในอิทธิพลของฐานนี้แล้วย่อมมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปจากสภาวะเดิมอย่างแน่นอน การเจ็บไข้ ป่วยทางด้านร่างกายนั้นจะบังคับการทายให้ชัดแจ้งก็จะเมื่อเลขในมหาบทกำเนิดนั้นอยู่ในเรือนมรณะปูติ โดยเป็นตัวเลขเดียวกับฐานเบียดในระยะนั้น และมีเกณฑ์จรมาถึงตรงฐานเบียด พึงสังวรได้ว่าทางร่างกายนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นผิดปกติ และถ้าเกิดขึ้นก็ต้องสนใจทันทีด้วยความไม่ประมาท ในเรื่องของฐาน เบียดเป็นดาวอาทิตย์นั้นทางด้านสุขภาพนั้นถือว่าเป็นโรคทางช่องปากลิ้น ลิ้นแห้ง ลิ้นเป็นฝ้าซึ่งตำราจีนบอกว่าร้อนในกระหายน้ำ ให้การขับถ่ายความร้อนด้วยการรับประทานยาไทยเช่นยาเขียว ยาขมใบห่อน้ำขม อาทิตย์ตัวนี้เรียกว่าเป็นดาวแห่งความร้อนแบบเปลวถ้าอาทิตย์เป็นตัวเบียดแล้ว ต้องหาช่องทางขับถ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ขับเหงื่อให้ออกมามากๆยิ่งดี ดาวอาทิตย์เป็นเบียดนั้นในทางเหตุการณ์ จะหมายถึงความเชื่อในสิ่งที่เบื้องหน้า เหตุข้างหน้าเริ่มมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี พอเหตุการณ์เริ่มมีเขาในเรื่องที่บีบคั้น ถูกเอารัดเอาเปรียบยิ่งขึ้น และต้องระวังในการดำเนินชีวิตทั่วไป ว่าทำอะไรจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่าประมาทอย่าพลาดพลั้งได้ง่าย แม้แต่ผู้ใหญ่ก็เชื่อถือ คำของศัตรู ที่มุ่งร้าย ขอจบ ดาวอาทิตย์เบียดไว้แต่เพียง ฐานเบียดนั้นเป็น ดาวพระจันทร์ ดาวจันทร์นั้นเป็นเบียดในทางสุขภาพนั้นให้ระวังโรคเกี่ยวกับ หูตาจมูกซึ่งมีผลไปถึงลำคอ มีอาการไอเรื้อรัง วิธีการแก้นั้นก็ใช้ดอกบุญนาคใช้บูชาพระ15ดอก แต่ในวันจันทร์นั้นไม่ควรกินอาหารที่ปรุงด้วยไก่นกสัตว์ปีกทุกชนิด แต่เมื่อ เกิดไม่สบายมีอาการดังกล่าวแล้วคนโบราณให้ใช้อ้อยขาไก่ต้มกิน น้ำ ดาวจันทร์เป็นเบียดในทางเหตุการณ์นั้น การเงินมีทางเสียไปรายจ่ายเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ความคิดนั้น ยังไม่แจ่มใส มักจะพบปัญหา ที่คิดไว้ว่านั้นมีอุปสรรค ขอจบเบียดพระจันทร์ไว้เพียงเท่านี้ไปเป็นดาวอังคารเบียด ดาวอังคารเป็นเบียดนั้นในทางสุขภาพก็ให้ระวัง ของเรื่องประสาทเกี่ยวกับสายตาและสำหรับผู้หญิงนั้นจะต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องรอบเดือน ส่วนที่จะแก้หรือไม่ไม่จำเป็น ดาวอังคารเป็นเบียดนั้นในทางเหตุการณ์ถ้าท่านเกิดวันอังคารนั้นต้องหาทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทาง ให้ผิดไปจาก ภาวะเดิมไปเสียระยะหนึ่ง เมื่อย่างวันเกิดใหม่ก็เท่ากับสะเดาะเคราะห์ไปในตัว เพราะท่านจะพบกับเหตุการณ์ไม่ดีนักแม้จะหลีกเลี่ยงการเจ็บป่วยไปได้แต่หยุมหยิมเรื่องเบียดความสุขการเงินจะมีแน่ๆทำอะไรจะต้องคิดให้ดีๆถ้าจะทายเหตุการณ์ทั่วไปนั้น ดาวอังคารอยู่เบียดเมื่อถึงจุดนี้ จะต้องเกิดการจับจ่ายในร่างกายนั้นจะเปลี่ยนแปลง ความสุขจะถูกเบียดเบียน มีความอิจฉาริษยาไม่ซื่อสัตย์ คิดหาผลประโยชน์ ในทางเอารัดเอาเปรียบเกินไป ทุกอย่างถ้าถูกบีบคั้นก็ต้องใจเย็นหาทางออกอย่าร้อนใจ รีบร้อนจะเสีย ท่าได้ ถือมติน้ำร้อนป่าเป็นน้ำเย็นป่าตายเอาไว้เป็นภาษิต ประจำใจขอจบเบียดอังคารไว้ตรงนี้พุธนั้น เป็นฐานเบียด ในทางสุขภาพนั้น โรคพวกนี้มักไม่มีอะไรมากนอกจากเกี่ยวกับ แพ้พวกภูมิแพ้อากาศที่ต้องรักษา ภูมิแพ้ ดาวพุธเป็นเบียดนั้นในทางเหตุการณ์มักจะเป็นเหตุการณ์ เหมือนหนทางที่ลุ่มๆดอนๆมันมีทิศทาง ลาดยางมะตอยลูกรังและทางป่าทางเกวียน สุขภาพจิตสุขภาพชะตานั้นอ่อนไหวอ่อนแอ ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งเบียดนั้นทอนคุณคอนโทษให้เหลือน้อยลงไปกึ่งหนึ่งแต่ในทางเบียดนี้มีลักษณะในทางอ่อนเพลียเสื่อมภาพ หรืออ่อนแอความไม่สมบูรณ์ รวมทั้งเจ็บป่วยอีกต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เหนื่อยหน่าย ยามชะตาไม่ดีพูดดีเป็นเสีย มีความในใจที่อยากจะระบายออก ไปให้รู้ดีรู้ชั่ว รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่เหตุการณ์มันบังคับทำให้พูดไม่ออก ดังคำโบราณกล่าวไว้ว่าน้ำท่วมปาก ให้ระวังในเรื่องที่จะเจรจาการติดต่อด้วยเอกสาร ก็จะเป็นผลเสีย ห้ามเป็นนายหน้าแม่สื่อแม่ชัก ตัวแทนทางกิจการทางคดีความเป็นอันขาด อย่างนี้ก็มีแค่เสมอตัว ความคิดริเริ่มอะไรใหม่การวางแผนการอะไรใหม่นั้นไม่ดีขอจบดาวพุธเบียดไว้เท่านี้ดาวพฤหัสเป็นเบียดนั้น ในทางสุขภาพนั้น ให้ระวังโรคเกี่ยวกับช่องท้อง ดาวพฤหัสนั้นเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารโดยตรงการแก้ให้ ใช้ดอก ให้ใช้ข้าวออกห้ากระทงบูชาพระพุทธ อธิษฐานโรคเกี่ยวกับดาวพฤหัส โรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง ระบุดาวพฤหัสคือกระเพาะอาหารโดยตรง หมายความว่าบูชาอธิษฐานอย่าให้เป็นโรคกระเพาะอาหาร เพราะแนวโน้มได้บอกถึงดาวพฤหัสเป็นเบียด คำนี้แปลว่าเสื่อมสภาพทรุดโทรม มีอาการผิดปกติ เมื่อชะตาใดดาว มีดาวเป็นเบียดอยู่ควรระวังเอาไว้ให้ดีแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงแล้วไม่ควรรับประทาน อาหารที่เป็นตัวแทนของดาวเบียด เมื่อใดจึงจำเป็นหมายความว่า เมื่อป่วยแล้วการรักษาโดยทั่วไปนั้นยังไม่ดีขึ้น เราก็ต้อง จำเอาตัวเบียดมาเป็นตัวแก้ เช่นดาวพฤหัสเป็นเบียด ก็ถวายบูชาพระพุทธเจ้าด้วยข้าวดอกข้าวตอกหรือดอกแคขาว อาจจะเกิดโรคภัยอย่างอื่นนอกจากโรคกระเพาะ อาหารแต่เมื่อถึงเวลาจะแก้ก็อาจจะเอาตัวแทนของดาวพฤหัสอธิษฐานเป็นตัวยา โดยใช้ใบตำลึง ดาวพฤหัสมาต้มกับหมูพุดขึ้นต้นให้ใส่หอมซอยลงไป โดยอธิษฐานเป็นยาแก้โรคได้ เหตุที่เราเอาดาวตัวเบียดมากินมาแก้ ก็เข้าทำนองว่าหนามยอกเอาหนามบ่ง เหมือนกับฉีดเซรุ่มเพื่อล้างพิษนั้น ดาวพฤหัสเป็นเบียดนั้นในทางเหตุการณ์ จะรู้สึกว่าขาดผลประโยชน์รายได้บ้าง การเรียกร้องขอความเป็นธรรมนั้นไม่มีผล หรือถูกคนอื่นให้ร้ายแบบริษยา มีเหตุการณ์ที่ต้องต่อสู้เพื่อเกียรติของท่านขอจบไว้แต่เพียง ดาวศุกร์เป็นเบียดนั้นในทาง สุขภาพนั้นให้สันนิษฐานโรคเกี่ยวกับส่วนเท้าตั้งแต่เอวลงไป สะโพกหัวเข่าน่องข้อเท้า ศุกร์นี้จะหมายถึงกล้ามเนื้อทางเดินของหลอดลม ชะตาใดที่ศุกร์เบียดต้องสันนิษฐานโรคอย่างนี้ไว้ก่อน มันอาจจะเกิดผลต่อเนื่องมาจากลักษณะเรื้อรัง เช่นเคยหกล้มมานานแล้วแต่ว่า มาแสดงผลภายหลัง บางคนอาจมีโรคบวม ไม่มีกำลังในการเดินให้ถือธาตุดินเป็นหลัก เพราะดาวศุกร์นั้นครองเรือนพฤษภธาตุดินควรถอดรองเท้า ฝึกหัดเดินบนพื้นดินเพื่อให้มีการดูดลมถ่ายเทโดยธรรมชาติ แต่ถ้าหากมีอาการปวดควรใช้ หอมหัวแดงถูในที่ปวดเพราะฤทธิ์ของหัวหอมอาจทำช่วยถอนพิษได้ ดาวศุกร์เป็นเบียดนั้นในทางเหตุการณ์จะเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการแปรสถานที่นั้น ไม่เหมาะสมนัก เพราะจะมีแต่ความไม่สบายใจ ยิ่งจะเดินทางอย่างแสนเหนื่อยเพื่อไป งานสอบด้วยแล้วจะไม่คุ้มเลย ผู้ชายจงระวังเรื่องความรักจะแปรพัก ถ้าเกณฑ์จรมาตกเกณฑ์นี้ด้วย แล้วสุขภาพไม่ดีเพราะการเดินทาง แม้จะมีเหตุการณ์มาบังคับให้เปลี่ยนแปลง ไปในทางไม่ถูกใจนัก ควรหลบเหตุการณ์อย่าให้เกิดความเสียหาย ห้ามรับคนเข้ามาอยู่ร่วมหรือร่วมลงทุน หุ้นส่วนเป็นอันขาดขอจบไว้แต่เพียงดาวเสาร์เป็นเบียด ดาวเสาร์เป็นเบียดนั้นในทาง สุขภาพนั้นเป็นโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ โบราณเขาเรียกว่าโรคพลัดดึก โบราณเขาให้ รุแปลว่าถ่าย ดาวเสาร์นั้นมันเป็นฤทธิ์ดวงอย่าให้เป็นเพราะรักษายาก ยารุแล้วจะทำให้ชะตาดีขึ้นด้วย คนที่เสาเป็นเบียดอาจจะเป็นโรคลำไส้ เป็นแผลรั่วอะไรก็ได้ ต้องกินทั้งยาธาตุยารุด้วยกัน และมันซวยตรงที่เรียกว่าหมักหมม พาให้โชคชะตาอับเฉาอับโชคเศร้าหมอง ดาวเสาร์เป็นเบียดนั้นในทางเหตุการณ์ถ้าดาวเสาร์เป็นตัวทำงานแล้วให้จะสันนิษฐานเลยว่า เจ้าชะตานั้นเริ่มมีความรู้สึกต้องการขยายการแผ่อำนาจ และขยายความเจริญของชีวิต การขยายนี้มิทำให้คำนึงสิ่งแวดล้อมหรือสภาพความเป็นจริง เช่นเดียวกับพ่อแม่ เช่นเดียวกับพ่อค้าที่ต้องการขยายอาชีพแม้จะกู้ยืมสินก็ต้องยอม จึงถือว่าดาวเสาร์นี้เป็นดาวที่แบกภาระให้ผู้อื่นมองเห็นว่าเราใหญ่ ยิ่งขึ้น ดาวเสาร์นี้มีทั้งส่วนดีส่วนเสีย ง่ายๆดีในทางเบ่งให้คนอื่นเห็นเพื่อให้คนอื่นเกรงขาม แต่ในทางเสียนั้นเต็มไปด้วยความหนักใจและภาระต้องแบก และหาม ไม่ว่าจะเป็นใครที่เข้ามาให้เราดูหมอเราก็จะเจอดาวเสาร์เป็นตัวทำงาน เราอาจจะพูดแบบลอยๆ เพื่อให้เกิดการผิดพลาดน้อย เราก็พูดว่าตัวคุณเองถือว่าการสร้างตัวในช่วงนี้เป็นช่วง ที่เหมาะสม จึงต้องคิดเอาชนะสิ่งแวดล้อม แต่แล้วเกรงว่ากำลังใจคนเองนั้นจะขาดความอดทน ได้ผลน้อย แต่ถ้าผู้นั้นถามเรื่องการลงทุนแล้วอย่าไปสนับสนุน เมื่อดาวเสาร์ใหญ่แต่โครงแต่กระเป๋าแห้ง แต่เขาบอกว่าจำเป็นต้องขยายงาน เราก็สนับสนุนได้ว่าเอาชื่อเสียง ได้แต่เอาความสุขความราบรื่นไม่ได้ ดาวเสาร์ในฐานเบียดนั้นพยากรณ์ว่า ความหงุดหงิด ใจจะเพิ่มมากขึ้น และฝังแน่นอยู่ระยะที่อยู่ในเกณฑ์นี้ ยิ่งคนนี้เกิดวันเสาร์แล้วระมัดระวังเกิดเดือดร้อนหลายอย่างพร้อมกัน นอกจากเจอการเจ็บป่วยตามปกติวิสัย ขอจบ เสาเบียดไปแต่เพียง